จำได้ไหมเราเคยปลูกแตงโมไว้ให้ดูหนึ่งโรงเรือน วันนี้มาดูกันว่าเขาเลื้อยไปถึงไหนแล้ว เนี่ยเป็นแปลงแตงโม เลื้อยละเกะละกะมาก ที่สำคัญ รู้สึกว่าดอกตัวเมียเขายังไม่ออกเลย
พยายามสอดสายสายตาดูนะ ว่าดอกตัวเมียมันอยู่ตรงไหน ยังไงก็ไม่เห็นเลย หรือตาเราไม่ดี
ก็ไม่เห็นดอกตัวเมีย ปกติอะแตงโมอะเขาจะออกดอกตัวเมียมาเยอะเลย ตอนนี้ยังหาดอกตัวเมียไม่เจอเลยนะ อันนี้ ก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการปลูกแบบนี้ เพราะเราต้องมานั่งดูมาเดินดูว่าดอกตัวเมียมันอยู่ไหนจะได้ผสมเกสร แต่โดยเฉลี่ยแล้วอะ ไม่เห็นดอกตัวเมียเลย ไม่รู้มันอยู่ไหน จะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อย่างว่าแหละ มันเป็นแปลงทดลอง อย่างเงี้ยติดโรคแล้วเห็นปะ ไม่เห็นดอกตัวเมียนะครับ
ก็พยายามมองนะ จะซ้ายจะขวา หรือมันซุกอยู่ข้างใต้ก็ไม่รู้นะ ต้องสังเกตเอา
สุดแปลงแล้ว สงสัยจะชวดดอกตัวเมีย ถ้ามันไม่มีดอกตัวเมีย มันก็ไม่มีลูกใช่ไหมแต่ดอกตัวผู้ออกเยอะนะครับ แต่ดอกตัวเมียยังไม่เห็นเลย แตงโมอย่างเงี้ย เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เคยไหมล่ะที่มันงอกขึ้นเองแล้วได้กินน่ะ นั่นแหละเราอยากจะทำแบบนั้นเพราะว่าการที่มันงอกเองแล้วขึ้นเองแล้วติดเองแล้วได้กินโดยที่ไม่บำรุงอะไรมันมากเนี่ย มันอร่อย แต่ตอนเนี้ยจนป่านเนี้ย ตัวเมียยังไม่เห็นเลยอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันติดได้เอง ลองดูนะ เห็นไหมมันติดเองโดยไม่ต้องผสมเกสร คิดว่ามันเป็นแตงจินตลานะมันน่าจะเป็นลูกยาวๆแหละ แต่ก็เอาเหอะ มันน่าจะติดหลายลูกอยู่แหละแต่ มันรก มันมองไม่เห็น เอาไว้ถ้ามันติดลูกใหญ่ๆแล้วอ่ะ จะถ่ายให้ดูอีกทีนะแต่ถ้าใครอยากจะดู มาเลยที่ละออฟาร์ม
เรารอนะละออฟาร์ม